วิววันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณเก๋นะฮะ
วันนี้นะคะ เราเป็นร้าน random นะคะ เรามานครปฐมแล้วเราก็มีร้าน random
สุดยอดมาก
โดยชามิว ชื่อร้านอะไรนะ
จุ่มริมนา
ร้านจุ่มริมนาค่ะ คือแก๊ปก็เป็น navigator ที่ขับไปหลงไป
ใช่ครับ
แต่ว่าเมนูอาหารโคตรคุ้มอะค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ย
สุดยอดมากครับ
ไอเนี้ยต้มยำหม้อเนี้ย กุ้งตัวใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย
จุ่มริมนาแต่
มี มีอีกตัวนะ
ห้าตัว
กุ้งไม่จุ่มเลย
กุ้งอย่างเงี้ยห้าตัวร้อยห้าสิบเก้าบาทอะในกรุงเทพอยู่กินอย่างนี้ไม่ได้อะอันนี้ตำข้าวโพดไข่เค็ม
สุดมาก
ไข่เค็มนี่ไข่แดงๆอย่างนี้นะเจ็ดสิบเก้าบาท
Well well
เจ็ดสิบเก้าบาท
คุณอาหารคุณภาพดีมาก
นี่ เอ็ม วี พี ปลากระพงทอดน้ำปลา
ร้อยเก้าเก้า
จานเนี้ย ร้อยเก้าสิบเก้าโอ้ย
well Lynn, what do you think?
How you feel?
อร่อยดีอ่ะ
เออ
อร่อยดิ
I can stop eating.
โอ้
They want to come back for dinner.
Recommend recommend
Yeah, I want to come back for dinner.
The view นะคะ The view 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 view
we we recommend นะ
อืม
Recommend นะ
If you if you come to นครชัยศรี
วิวสุดยอด
นครชัยศรี
have to come yeah.
เฮียเฮียนะเฮียที่นี่
อันนี้คุยกับใครนะ
โอเค bye bye.
Bye bye.